นี่ฮะ skin ปืนรหัสฟรีที่ผมได้มา
Wow!
skin ปืนเลเวลเจ็ดนะฮะหกกระบอกแบบฟรีๆครับทุกคนดูของโคตรเยอะครับผมนี่โอ้โหเบิ่มเบิ่มนะฮะทุกคนเบิ่มเบิ่มครับผม เอาล่ะสวัสดีทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมได้รหัสโคตรเทพมาแบบฟรีๆครับทุกคนโดยที่ผมไม่ทำอะไรเลยนะฮะหลายๆคนคงสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่ท็อปได้ยังไงวะพี่ได้มาได้ยังไงครับผมก็คือผมจะบอกให้นะฮะว่าผมได้รหัสนี้มาเพราะว่าดวงดีและก็โชคช่วยนั่นเองและก็อาจจะเพราะความบังเอิญหรือความตั้งใจผมก็ไม่รู้นะซึ่งเจ้าของรหัสนี้นะครับเขาดันเอาอีเมลของผมนะครับไปเชื่อมกับรหัสเฟซของเขานั่นเองนะครับทุกคนผมก็เลยได้รหัสนี้มาแบบงงๆนะฮะและก็รหัสนี้โคตรเทพครับผมผมก็เลยถือวิสาสะรีวิวรหัสซะเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็รอเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับติดต่อมารับรหัสคืนนะครับตอนนี้ผมก็เขียนไว้ในสังเขปแล้วนะครับเผื่อเพื่อนเขามาส่องนะครับทุกคนประมาณว่ารับรหัสคืนได้ที่ ไอ จี Toffee Easy อะไรอย่างนี้นะฮะก็ ไอ จี ผมเองนะครับทุกคนซึ่งรหัสนี้ก็ดูเจ้าของรหัสซะก่อนนะครับทุกคนดูดูรูปนะฮะโอ้โห อยากทักไปเองเหลือเกินซึ่งผมก็ทักไปแล้วแหละก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับมานะก็เลยมาทุกคนผมจะรีวิวรหัสศูนย์บาทให้ดูนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกับรหัสที่ผมเติมไปเองสองล้านนั่นเองนะครับผมก็รหัสศูนย์บาทกับรหัสสองล้านจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่รหัสฟรีก่อนละกันนะครับทุกคนอ่ะก่อนอื่นเลย มาที่ชุดก่อนนะครับทุกคนอันนี้เรียกยังไงดีจะเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าเน้นตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับทุกคนก็คือเจ้าของรหัสเป็นผู้หญิงอะเนาะก็เลยแบบว่ามีชุดผู้หญิงเยอะหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูแบบไวๆเลยคือ ไอ ดี นี้นะครับมีทั้งของในตำนานมีทั้งแบบโอ้โหอะไรเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับทุกคนคือเอ่อของในตำนานคือครบครับผมอ่าเนี่ยนะฮะทุกคนอันนี้จะเป็นในส่วนของทรงผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวกดผิดนะครับทุกคนขออภัยขออภัยขอย้อนขอย้อนก่อนโอเคไปเดี๋ยวเลื่อนให้ดูแบบไวๆเลยนะครับสำหรับรหัสศูนย์บาทผมบอกเลยรหัสนี้ ถ้าเจ้าของ ไอ ดี เขาเติมเองนะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะ
Wow!
ในใจนะในใจที่ผมคิดไว้นะฮะน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะครับทุกคนเพราะว่าของมันเยอะมากนะฮะอ่ะไปหน้ากากต่อครับทุกคน คือถ้าขายอ่ะถ้าขายรหัสนี้ก็น่าจะมีสัก ห้าพัน ถึง หกพัน นะที่ผมคิดไว้นะครับทุกคนเออคือแบบรหัสโหดมากอ่ะมีของในตำนานเยอะมากนะครับทุกคนนี่อ่ะให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับของผู้หญิงเนาะอันนี้จะเป็นของผู้หญิงอ่ะไปครับผมมีกล้ามทงกล้ามทองชุดอีโวดูดูเยอะแยะมากมายครับทุกคนดูครับผมนี่แล้วคือมีชุดซากุระด้วยนะเนี่ยเพิ่งเติมเลยนะครับเจ้าของเขาก็เล่นอยู่นะครับทุกคนสำหรับรหัสนี้ แต่เขาเพิ่งเล่นล่าสุดน่าจะสักสามวันที่แล้วนะผมก็ลืมละไม่ได้ดูนะครับทุกคนผมก็พยายามติดต่อไปแล้วเขายังไม่ได้ตอบอะไรผมกลับมานะครับทุกคนก็นี่เลยบอกเลยตึงๆฮะเสื้อเยอะแยะบอกเลย คือรหัสเนี้ย ถ้าเจ้าของเขาไม่ติดต่อผมกลับมาคือกูหวานหมูเลยนะจริง คือไม่ใช่ผมจะยึดเองหรอกทุกคนคือผมจะเก็บไว้นะฮะจะเก็บไว้เฉยๆก็รอเขาติดต่อกลับมาแหละผมก็จะเขียนสังเขปไว้แบบนั้นเหมือนเดิมนะคือเขาดันเอาอีเมลผมอะไป ไปผูกกับเฟซเขาอะแล้วคือผมเป็นคนที่ห่วงอีเมลไง get ปะคืออีเมลผมมันแบบเรื่องสำคัญมันเยอะเว้ยแล้วแบบเขาเอาอีเมลผมไปผูกป้างเดียวเรียบร้อยผมกู้แม่งทั้งเฟซเลยฮะทุกคน <laughs> คือผมไม่รู้นะว่า เออเรื่องราวของเจ้าของรหัสเป็นยังไงนะเขาเลยเอาอีเมลผมไปผูกซึ่ง ผมก็พยายามติดต่อหลายคนแล้วทั้งเพื่อนเขาทั้งอะไรหลายๆอย่างก็ติดต่อไม่ได้นะทุกคนผมก็นั่งงงอยู่ว่าเอาอีเมลผมไปผูกทำไมนะฮะก็รอรอนะครับทุกคนเนี่ยดูดิ ของโคตรเยอะนะของผู้หญิงเนี่ยคือ ไอ ดี นี้จะเน้นของผู้หญิงนั่นเองนะครับทุกคนชุด อีโว ก็เยอะนะฮะโอ้โหของเติมเยอะมากนะครับ แล้วคือแบบดูผมได้มาฟรีอะครับน้องๆคิดเอานะคือเนี่ยเรียกว่าของใน ไอ ดี เนี่ยถ้าเทียบกับ เออรหัสที่ผมเติมไปสองล้านเนี่ยคือครึ่งครึ่งของของรหัสสองล้านเลยนะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงคือแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะอ่ะของผู้หญิงหมดแล้วครับทุกคนไปของผู้ชายต่อครับผมอ่านี่ของผู้ชายแฮะ ของผู้ชายนี่บอกเลยนี่มีชุดในตำนานด้วยนะซีซั่นหนึ่งครับผมอ่า ไปทุกคนเลื่อนครับผมของผู้ชายอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่ารหัสนี้ผู้หญิงเล่นนะฮะอ่าเนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้นะของผู้ชายนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเปรียบเทียบกับรหัส อ่ารหัสปักธงผมนั่นเองที่ผมเติมไปสองล้านนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนนะอันนี้อ่ะผมคิดไว้ตีไปเติมประมาณสัก สักสาม สามถึงห้าหมื่นบาทนะครับทุกคนอ่ารหัสนี้เติมไปประมาณสามถึงห้าหมื่นบาทนะก็เดี๋ยวไปเทียบกับรหัสที่เติมไปแบบสองล้านบาทดูนะครับทุกคนว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมไปเลื่อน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 ครับผม ไปครับผมเลื่อนไปฮะเลื่อนไปเลื่อนไปผมบอกเลย ขอนอกเรื่องนิดนึงนะขอนอกเรื่องก่อนเจ้าของรหัสเนี้ยแม่งโคตรดี <laughs> จริง คือผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเอาอีเมลผมไปเชื่อมด้วยไม่เข้าใจจริงๆเว้ยคือทำให้ผมได้รหัสฟรีแบบงงๆอ่ะตอนแรกผมคิดว่ามีคนมามาแฮ็กอีเมลผมเว้ยแต่อีเมลนั้นมันพูดไงเดี๋ยวไม่ได้ใช้งานอะไรอ่ะเอาไว้แค่คุยเรื่องงานนะครับทุกคนเออมีแค่เรื่องงานเว้ยไม่มีเกมหรือไม่มีอะไรก็สักอย่างนะฮะเอาไว้คุยงานเฉยๆแต่คนเนี้ยเขาดันเอาอีเมลผมไปผูกกับเฟซเขาเฉยเลย อย่างงงนะฮะเนี่ยของผู้ชายก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปเทียบกับรหัสสองล้านนะอันนี้ก็มีชุดอุ้ยสายดองชุดเหมือนกันนี่ว่าดูดูดู กูอยากเปิดไว้ <laughs> อยากเปิดไว้ทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเก็บเก็บให้เจ้าของ ไอ ดี เขาไว้เปิดเองละกันนะครับทุกคนผมขอไม่ยุ่งนะของพวกนี้เดี๋ยวโดนด่านะคอลเลกชันนะนี่กระเป๋ากระต่ายซีซั่นหนึ่งฮะนี่กระโปรงกระเป๋าครบเครื่องบอกเลยนี่ คือเนี่ยครบเครื่องครับผมท่าทงท่าทางนี่ล่มเอซุสนะฮะโอ้โหตำนานบอกเลยรหัสนี้ตำนานจัดๆนะนี่ท่าทางมีท่า skin ปืนด้วยนะครับทุกคนท่าเจ็ดท่าแปดโอ้ยหลายท่าเลยนะฮะนี่ผมบอกแล้วประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาทนะไม่เกินนี้ไม่เกินนี้นะฮะรหัสนี้แต่ก็เติมไปเยอะอยู่นะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหเบิ่มเบิ่มอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะใส่ท่า skin ปืนให้เจ้าของรหัสหน่อยละกัน คือเติมเยอะมากเจ้าของ ไอ ดี เนี้ยผมพูดเลยเติมเยอะจริงนะฮะ อันนี้คือเหมือนผมไปแฮ็กรหัสเขาปะก็ไม่นะคือมันเป็นอีเมลผมอะเออผมก็แค่ไปถอดอีเมลคืนแล้วมันดันมาทางเฟซซะงั้นนะฮะทุกคนเออก็ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะครับผมเนี่ยเจ้าของรหัสคือแม่งโคตรดีจริงบอกเลยนี่นะฮะหลายอย่างนะก็เป็นของในตำนานเยอะแยะเลยนะครับทุกคน หลายอย่างเนี่ยมีรถจี๊ปทองด้วยนะครับผมโอ้โหรหัสนี้บอกเลยว่า ตึงตึงผมได้รหัสฟรีๆอ่ะอ่ะถ้าเขาไม่เอาคืนกูกูได้ฟรีอ่ะจริงนะฮะแล้วก็นี่ skin ปืนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเฮ้ยเดี๋ยวไปดูปืนอัพเวลก่อนละกันนะ
Nope.
มีทั้งหมดกี่กระบอกวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดกระบอกนะครับทุกคนปืนอัพเวลทุยนะฮะลิ้นพันปืนอัพเวลจะมีเจ็ดกระบอกนะครับทุกคนซึ่งโคตรเยอะนะฮะเนี่ย เจ็ดกระบอกอ่ะ หกกระบอกแล้วกันเพราะว่าหนึ่งกระบอกเป็นของฟรีนะหกกระบอกเนี่ยเติมประมาณ สามพัน อ่ะต่อละกระบอกนะ ต่อหนึ่งกระบอกนะฮะเติมประมาณ สามพัน อ่ะ หนึ่ง สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปดอ่ะ หมื่นแปดพัน แล้วนะครับทุกคน <laughs> ผมบอกเลยเติมเยอะจริงรหัสเนี้ยผมได้รหัสที่แบบว่าเติมเยอะฟรีๆอ่ะเออแล้วคือดู skin ปืนฮะรหัสฟรี นี่ฮะ skin ปืนรหัสฟรีที่ผมได้มา skin ปืนเลเวลเจ็ดนะฮะ หกกระบอกแบบฟรีๆครับทุกคนดูของโคตรเยอะครับผมนี่โอ้โห เบิ่มเบิ่มนะฮะทุกคนเบิ่มเบิ่มครับผมนี่อือหือรหัสฟรีก็มีในโลกครับผม โอ้โหเหลือจะเชื่อนี่ คือของใน ไอ ดี เนี้ย คือแบบครึ่งครึ่งกับรหัสผมเลยนะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงนะ คือมันครึ่งครึ่งกันเลยอ่ะแบบ มันบอกบอกไม่ถูกอ่ะคือแบบครึ่งหนึ่งของรหัสผมอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ชุดแบบอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้เท่านะเพราะว่าชุดผมแบบมีทุกอย่างอ่ะเออแต่พวกของใน ไอ ดี อะไรเงี้ยแบบถ้าพูดโดยภาพรวมแล้วอ่ะมันครึ่งครึ่งของรหัสที่เติมไปสองล้านเลยนะเว้ยเออแปลกๆนะทุกคนโอเคส่วนรหัสนี้ก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปดูรหัสที่เติมไปสองล้านดีกว่านะครับทุกคนดูรหัสฟรีนี่มีของโคตรเยอะครับผมรหัสฟรีนะครับเนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรหัสที่เติมไปสองล้านเลยดีกว่านะเดี๋ยวเปรียบเทียบกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับทุกคนโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราสลับไปที่รหัสตึงๆของผมกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะตอนนี้มาอยู่ในรหัสราคาสองล้านบาทของพี่แล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่ารหัสนี้อาจจะเป็นรหัสที่ตึงที่สุดในเกม Free Fire ตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับทุกคนและก็อาจจะเป็นรหัสที่แบบว่าเติมนะฮะเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับผมรหัสนี้คือแบบว่าเติมไปเยอะมากนะครับทุกคนทั้งท่าปักธงและก็จะเป็นพวกท่าปืนอัพเวลต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเปรียบเทียบกันเลยว่ารหัสฟรีกับรหัสสองล้านต่างกันขนาดไหนครับผมอ่าก็นะครับผมนี่เริ่มจากหมวกกันเลยดีกว่าแค่เออส่วนหัวนะแค่ส่วนหัวส่วนเดียวนะครับผมก็เยอะกว่าชุดของ อ่าน้องสาวคนนั้นนะฮะทั้ง ไอ ดี แล้วก็ว่าได้นะครับทุกคนหมวกนะผมมีอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ชิ้นนะครับทุกคนอ่านี่นะฮะเลื่อนไปเลยแบบไวๆนะผมจะไม่กดอะไรให้ดูนะแค่เลื่อนให้ดูแบบไวๆเลยนะครับทุกคน อ่า ไอ ดี ของน้องสาวคนนั้นนะเลื่อนแป๊บเดียวใช่ไหมเดี๋ยวดูของผมนะฮะว่ามันเลื่อนต่างกันขนาดไหนนะอ่ะดูไปเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> บอกเลยคือแบบอ่ะเลื่อนไปเถอะปวดนิ้วอ่ะทั้งวันอ่ะเออทั้งวันนะบอกเลยเลื่อนอ่ะเนี่ยดูทุกคนแค่เลื่อนอ่ะยังนานกว่าแล้วอ่ะ นี่ดูอันนี้แค่หัวนะหัวนะอ่ะหน้ากากครับผมหน้ากากห้าร้อยแปดสิบเอ็ดชิ้นให้ทุกคนอ่ะเลื่อนไปเลื่อนให้เลื่อน เลื่อนแบบไวๆเลยคือผมจะไม่ค่อยแบบ กดชุดหรืออะไรให้ดูสักเท่าไหร่ก็คืออยากให้ดูกันเอาเองนะว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนใครดูแบบไม่ทันก็กดหยุด stop เอานะก็กลับไปดูใหม่เอาเองนะครับผมไม่รับผิดชอบนะฮะ <laughs> โอเคไปทุกคนเลื่อนกันครับผมบอกเลยเลื่อนกันทั้งวันอ่ะชุดผมอ่ะอ่ะโอเคหมดแล้วนะฮะไปอันนี้ลายเพนหน้านะของผมมีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าชิ้นของน้องสาวเขามีประมาณเท่าไหร่อ่ะผมไม่ชัวร์นะเออน่าจะอยู่หลักสิบนะประมาณ สี่สิบห้าสิบ หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับทุกคนอ่ะเลื่อนไปครับผม ของผมมีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะฮะอ่ะจัดไปหมดแล้วนะครับอ่ะอันนี้เป็นของผู้หญิงด้วยนะฮะด้านล่างโอเคแล้วก็เสื้อนะเสื้อนะครับทุกคนโอเคไปเลื่อนกันอันนี้ของผู้ชายนะผมเทียบของผู้ชายก่อนเพราะว่า ไอ ดี ของผมเน้นผู้ชายไงอ่าแล้วก็ของผู้หญิงก็ คือมันก็มีเหมือนของผู้ชายอ่ะ <laughs> โอเคไปขิงหน่อยขิงหน่อยโอเคไปทุกคนเลื่อนครับผมนี่นะฮะบอกเลยชุดใหม่ๆเก่าๆผมก็มีเกือบหมดนะครับทุกคนเรียกได้ว่ามีเกือบทุกอย่างในเกมนั่นแหละนะฮะสำหรับรหัสนี้โอเคไปทุกคนเลื่อนครับผมเลื่อนฮะเสื้อ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นครับทุกคน <laughs> บอกเลยโคตรเยอะนะครับทุกคนไปเลื่อนไปครับผมเลื่อนโคตรนานอ่ะจริงเลื่อนเป็นนาทีอ่ะกว่าจะหมดอ่ะนี่เลื่อนไปครับเลื่อนไปแบบไวๆบอกเลยเนี่ยความต่างของรหัสที่เติมสองล้านกับรหัสที่เติมเอ่อ ห้าหมื่น นะครับทุกคนอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะเติมสองล้านกับเติม ห้าหมื่น มันต่างกันแบบนี้เลยนะครับทุกคนผมจะบอกให้แล้วก็บางคนนะแบบเติมหลักแสนนะอะไรงี้นะฮะแต่ดวงดีก็อาจจะมีของพอๆกับผมนะครับทุกคน คือเกมทุกเกมมันก็พึ่งดวงเหมือนกันนะฮะอ่ะอันนี้มาต่อกางเกงครับผมไปเลื่อนไปกางเกงเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดชิ้นครับทุกคนเออบอกเลยว่าฉ่ำๆให้ทุกคน ฉ่ำจริงนะฮะ โคตรฉ่ำอ่ะคือรหัสผมนี่ บอกเลยเติมสองล้านก็คือคุ้มค่ากับของใน ไอ ดี นั่นเองนะครับทุกคนสองล้านได้ของประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะฮะอ่ะโอเคไปเลื่อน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 ปวดนิ้วอะตอนนี้ผมปวดนิ้วอะจริงเลื่อนจนเมาส์พังอะทุกคนผมบอกเลยนะฮะอันนี้ของผู้ชายอ่ะหมดแล้วนะฮะแล้วก็รองเท้าเก้าร้อยสองคู่นะฮะทุกคน <laughs> รองเท้าเก้าร้อยสองคู่นะแค่เสื้อแบบอ่ะตั้งแต่หมวกหน้ากากลายเป็นหน้าเสื้อกางเกงรองเท้านะผมมีประมาณเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ตีว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ประมาณ สี่พัน ชิ้นนะครับทุกคน ของแต่งตัวผมอะประมาณ สี่พัน ชิ้นครับผม ฉ่ำๆเลยนะฮะอ่ะเลื่อนไปครับทุกคนเลื่อนไปฮะอย่าไปหยองเลื่อนไปเรื่อยๆใครดูไม่ทันช่างมันครับผมตอนนี้ นี่บอกเลยความต่างเห็นได้ตั้งแต่แบบการเลื่อนแล้วนะครับทุกคนของน้องเขาเลื่อนแค่แบบนิดเดียวนะฮะเลื่อนนิดเดียวเลยส่วนของผมนี่โอ้โหเลื่อนกันกูเหนื่อยอ่ะจริงไปครับผมเลื่อนไปอ่ะหมดแล้วครับของผู้ชายโอเคแล้วก็ชุดดองชุดดองของน้องเขามีประมาณหนึ่งร้อยสิบชิ้นนะของผมหนึ่งร้อยสามสิบสามชิ้นแต่แต่แต่ ของผมนี่มันยังไม่รวมพวกที่แบบว่าเนี่ยสิบชิ้นอะไรอย่างงี้นะฮะสิบชิ้นสองชิ้นนะคือหน้านี้นะครับมันจะนับอันนี้คือหนึ่งชิ้นอันนี้ก็คือหนึ่งชิ้นนะต่อให้ผมมีชุดอยู่ชุดหนึ่งนะฮะมีร้อยชิ้นมันจะนับแค่ชิ้นเดียวนะครับทุกคนเออมันนับเป็นสล็อตอะพูดง่ายๆนะครับทุกคนประมาณนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่ของอื่นๆของผมนะฮะเยอะแยะอีกมากมายนะครับทุกคนบัตรเปลี่ยนชื่อเหลืออยู่โอเค แล้วก็กล่องที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะอีกเป็นโอ้โหเป็นพันกล่องเลยนะครับทุกคนจะบอกให้ นี่นะครับผม เหลือๆให้เหลือๆครับทุกคนโอเคชุดผู้ชายของผมหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูท่าทางก่อนนะครับทุกคนไปท่าทางครับนี่มีทุกอย่างในเกมครับทุกคนท่าทางคือมีทุกอย่างนะท่าปักธงนะฮะท่าปักธงผมเติมไปหนึ่งล้านสองแสนเพชรนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็นี่พวกท่าปืนเจ็ดปืนแปดนะฮะคือมีครบนะฮะอ่ามีครบทุกกระบอกนั่นเองนะครับทุกคนครบเครื่องเรื่องปืนเจ็ดปืนแปดบอกเลยรหัสนี้ไม่ขาดนะฮะแถมเหลือด้วยนะครับทุกคน นี่ครับผมท่าสีแดงก็มีครบทุกท่านะฮะ ฉ่ำๆบอกเลยรหัสนี้ฉ่ำๆฮะ คือรหัสเนี้ยน้องๆครับผมอยากรู้ถ้าสมมติว่าขายเนี่ยมันจะได้กี่บาท รบกวนเอ่อใครอยู่วงการนี้ช่วยตีราคาหน่อยนะฮะทุกคนผมก็อยากรู้จริงๆนะฮะทั้งรหัสผมและก็รหัสของเอ่อน้องสาวคนนั้นเลยนะฮะทุกคนอ่ารหัสผมและก็รหัสฟรีที่ผมได้มาเนี่ยรบกวนตีให้หน่อยนะครับทุกคนอยากรู้จริงๆนี่นะฮะท่าทางของผมนะคือท่าทางมีสองร้อยยี่สิบท่านะครับผม ฉ่ำๆเลยนะฮะโอ้โห เลื่อนจนเหนื่อยทุกคนผมพูดจริงนะผมพูดจริงๆเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะรหัสผมเนี่ยแล้วก็นี่ท่าเปิดตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ท่าแปลงร่างนะอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีนะไม่ได้ซื้อตอนนารูโตะนะครับทุกคนลืมนะฮะ โอเคโปรไฟล์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกคนประมาณนี้โอเคยานพาหนะนี่ของแร่ๆของแบบตึงๆนะฮะครบ ครบบอกเลยครบเครื่อง ครบเครื่องนะทุกคนนี่จัดไป โอเคประมาณนี้แล้วก็ skin ปืนใช่ไหม skin ปืน โอเค skin ปืนนี่ ครบฮะโอเคเดี๋ยวพาไปดู skin ปืนเลเวลก่อนละกันนะครับผม skin ปืนอัพเวลจะไม่มีอยู่แค่กระบอกเดียวก็คือไอ้ปืนพกนี่แหละ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่เข้าเซิร์ฟนะฮะโอเคนี่ส่วนที่เหลือ มีครบครับผมอ่า เลเวลตันทุกกระบอกครับทุกคน ไม่มีกระบอกไหนที่ไม่ตันนะฮะตันหมดนี่หมัดก็เวลห้าทุกกระบอกเวลเจ็ดเวลแปดหมดเลยนะครับผม ตึงๆครับนี่แหละความต่างของสองล้านกับ ห้าหมื่น นะครับทุกคนคือมันมันเห็นได้ชัดอ่ะอ่ะเออมันเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับทุกคนและก็อ่ะ skin ปืนครับผมนี่ skin ปืนผมมีทั้งหมด หนึ่งพัน พัน หกสิบแปด กระบอกนะครับทุกคน คือเกือบครบแล้วอ่ะในเกมอ่ะจริงเกือบครบทุกอย่างในเกมแล้วเนี่ย คือมีทุกอย่างนี่ของใหม่ด้วยนะฮะซาสึเกะครับผมนี่ ดาบดำครับทุกคน ตึงๆฮะไปเลื่อนดูไป skin ปืนนะครับทุกคนประมาณนี้ครับผม โอ้โห เลื่อนกันเหนื่อย หนึ่งพันหกสิบแปด ชิ้นอะเลื่อนเหนื่อยมาก เลื่อนเหนื่อยจริงเว้ยทุกคนดู แต่ละอันแต่ละกระบอกนะฮะ ใครไม่มีกระบอกไหนใครมีกระบอกไหนก็พิมพ์ขิงผมได้นะครับทุกคนอยากรู้เหมือนกันนะฮะ ว่าผมเติมไปสองล้านแล้วผมยังไม่มีกระบอกไหนนะครับผมอ่าคอมเมนต์ขิงกันได้นะฮะทุกคนนี่จัดไป เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย เลื่อนแบบฉ่ำๆตึงๆไปเลย เฮ้ยเหนื่อยตอนนี้คือผมพูดแล้วเหนื่อยมากนะครับทุกคนเหนื่อยจริงนี่แล้วก็ไอ้พวกของที่ผมยังไม่มี ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีเยอะที่ขาดอยู่ก็เยอะนะที่ยังไม่มีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ และก็ชุดผู้หญิงนะฮะ ชุดผู้หญิงอันนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนโอเค ชุดผู้หญิงนี่นะฮะยังไม่ได้ให้ดูในส่วนของชุดเซตเลยนะครับทุกคนนี่ชุดเซตก็มีประมาณนี้โอเคชุดผู้หญิงนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันไปเรื่อยๆยาวๆนะหมวกก็มีเจ็ดเก้าสี่นะในส่วนของหัวนั่นเองเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ชิ้นนะครับทุกคน นี่ครับผม เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป ฉ่ำๆเลยฉ่ำๆเลยครับนี่ เจมเจมครับทุกคน คือดีผมเนี่ยก็ของผู้หญิงมันก็มีเกือบครบเหมือนกันนะฮะจริง แล้วก็ยังเหลือชุดที่ผมยังไม่ได้เปิดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนเนี่ยอ่ะเลื่อนไปไวๆ ไม่รู้จะเลื่อนยังไงแล้วอ่ะจริงผมไม่รู้จะเลื่อนยังไงขออภัยนะครับทุกคนรีบแล้วอันนี้คือผมพยายามรีบแบบสุดชีวิตแล้วนะครับมันได้แค่นี้จริงๆเนี่ยอ่ะเลื่อนแบบรีบๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเลื่อนแบบรีบๆดูทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยเลื่อนแบบรีบๆเลย สองล้านบาท กับ ห้าหมื่น คือ นั่นแหละฮะก็ผมอยากให้ทุกคนไปคิดกันเอาเองนะว่ารหัสผมเนี่ยสองล้านคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วก็รหัสของน้องของเขาอ่ะรหัสที่ผมได้มาฟรีอ่ะที่เติมไปประมาณ ห้าหมื่น อ่ะคุ้มหรือเปล่านะครับกับของที่มีอยู่ใน ไอ ดี นะครับทุกคนก็ฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมก็อยากรู้อันนี้ผมไม่ได้มีแบบเจตนาที่แบบเหยียดหยามหรืออะไรผมแค่อยากให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนี่ครับผม จัดไปเลื่อนไม่หยุดอะเลื่อนไม่พอแล้วว่าปวดนิ้วแล้วทุกคนจริงปวดนิ้วแล้วเนี่ยเนี่ยปวดนิ้วแล้วผมปวดนิ้วแล้วจริงๆตอนเนี้ย ปวดมากผมบอกเลยผมเลื่อนทั้งเกมอะ เลื่อนตลอดเวลา <laughs> คือผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวรหัสผมมานานแล้วเหมือนกันนะ ก็เลยนั่นแหละอาจจะปวดนิ้วหน่อยนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยเหนื่อยครับทุกคนกับการรีวิวรหัสของผม รีวิวทีไรปวดทุกทีนะฮะนี่จัดไปทุกคน อ่ะจะหมดแล้วเหลือแค่รองเท้าแล้วครับผมเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปผมอยากให้น้องๆบอกพี่ท็อปหน่อยว่าคุ้มไหมนะกับรหัสพี่ที่เติมไปสองล้านนะครับทุกคนมีท่าปักธงมีทุกอย่างอ่ะเออคุ้มหรือเปล่านะครับทุกคนประมาณนี้โอเคหมดแล้วนะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนกับรหัสที่ผม เอ่อปั้นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับทุกคนก็ฝากบอกพี่ท็อปด้วยนะว่าคุ้มไหมนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับความต่างของรหัสฟรีกับรหัสราคาสองล้านบาทนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อได้อะไรบ้างครับผมได้ความไร้สาระหรือเปล่า <laughs> ขออภัยขออภัยโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่รหัสฟรีอีกรอบละกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับรหัสฟรีกับรหัสสองล้านนะครับผมเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันอีกรอบนะครับทุกคนไปทุกคน let's go เดี๋ยวเรากลับไปที่รหัสฟรีกันต่อครับผม let's go โอเคตอนนี้มาอยู่กันในรหัสฟรีอีกครั้งนะครับทุกคนก็เมื่อกี้น่าจะเห็นความต่างกันไปแล้วนะครับ เพราะว่ารหัสที่เติมไปสองล้านนี่เลื่อนกันปวดมือจริงๆนะครับผมกับรหัสฟรีที่ได้มาคือแบบต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคนทั้งชุดทั้ง skin ปืนทุกอย่างเลยนะครับทุกคนแต่ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะฮะคือรหัสเนี้ยมันครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมกับรหัสที่ผมเติมไปสองล้านนั่นเองก็ ฝากทุกคนนะฮะคิดเห็นยังไงกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคใครบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็บอกกันได้นะรหัสไหนคุ้มรหัสไหนไม่คุ้มนะก็ฝากบอกกันด้วยนะครับทุกคนก็โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ส่วนเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับผมถ้าอยากจะรับ ไอ ดี คืนก็ติดต่อมาที่ ไอ จี ผมได้เลยนะครับก็เขียนไว้ในสังเขปแล้วนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นคลิปแนวไหนก็รอติดตามรอรับชมได้เลยส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว